EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันกองทัพอากาศประกาศกล้าวจะไม่หยุดถล่มเขมรจนกว่าจะยับเยินแม่ทัพภาคที่2บัญชาการเองเปิดเผยเบื้องหลังการยึดเนิน350สำเร็จนาวิกโยธินตะเพิดจีนเทายึดคืนบ้านท่าเส้นได้อีกจุดรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ2ทหารกล้าวีรบุรุษเนิน350ด้วยนะครับที่สละชีพตัวเองการทวงคืนแผ่นดินไทยของเรากลับมาให้ประชาชนคนไทยทหารไทยทุกท่านคือวีรบุรุษครับวีรบุรุษของเราได้กลับบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมถึงแม้จะสิ้นชีพแต่ร่างเองก็ยังคงต่อสู้เพื่อเนิน350อยู่ต้องขอบคุณครับวีรบุตร2ทหารกล้ามาลุยกันต่อท่านผู้ชมครับต้องใช้คำว่าสุดๆไปเลยครับสำหรับทหารไทยของเราท่านผู้ชมผลงานนี่โอ้โหต้องบอกว่า world class ระดับโลกจริงๆหลังจากที่เราเองยึดเนิน350ได้สำเร็จนะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้เองเนี่ยจะเป็นการสถาปนานะครับความมั่นคงของที่หมายอะไรทีนี้ท่านผู้ชมตียากตีเย็นใช่ไหมนะครับเขมรอย่าหวังว่าจะได้คืนอีกต่อไปตลอดชั่วกาลวาสานเพราะขนาดไทยกองทัพอันดับที่25ของโลกยังใช้เวลาถึงขนาดนี้เขมรนี่หยุดฝันไปเลยครับท่านผู้ชมแต่เราก็ไม่ได้ประมาทนะครับเพราะว่าทางฝั่งของแม่ทัพภาคที่2ล่าสุดนี้นะครับได้ออกมาบอกกล่าวและสั่งการให้ปฏิบัติการอย่างรอบคอบรัดกุมสถาปนาที่มั่นคงณที่หมายนะครับเพราะในพื้นที่ยังมีทุ่นระเบิดสังหารเนี่ยเต็มพื้นที่อยู่ท่านผู้ชมครับจะต้องระมัดระวังมากในเรื่องนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองมันก็ช่วยป้องกันเขมรเหมือนกันนะในการรุกรานเข้ามานะครับถ้าเกิดว่ามันจะตีเข้ามาอีกระลอกเพื่อช่วงชิงพื้นที่เนี่ยมันก็ต้องคิดดีๆแล้วแหละมันเหมือนดาบสองคมที่มันย้อนกลับไปหาเขมรเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์ที่แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดที่มันฝังไว้เป็นสนามทุ่นกลับขึ้นมาใหม่อาจจะเหยียบกับระเบิดตัวเองได้สำหรับทางฝั่งของเขมรท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่2นะครับออกมาสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนประจำวันที่ 20 ธันวาคมปี 2568
เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอสรุปสถานการณ์การรบปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 20 ธันวาคม 2568 ในแต่ละพื้นที่ซึ่งยังมีการสู้รบเพื่อกรุณาทราบดังนี้ พื้นที่ช่องอานม้าฝ่ายกัมพูชา ใช้โดรนตรวจการในพื้นที่เป็นระยะ ขณะที่ฝ่ายเราสถาปนาความมั่นคงณที่หมาย และตรึงกำลังตลอดหน้าแนวการวางกำลัง พื้นที่โดนตรวน ซำแต่ ภูผี สัตตโสม และช่องตาเท่า ฝ่ายกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกระเบิด และปืนใหญ่ยิงต่อฝ่ายเราหลายจุดทำให้บังเกอร์เสียหายและมีกำลังพลฝ่ายเราได้รับบาดเจ็บ ฝ่ายเราทำการยิงตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ ส่งผลให้ฝ่ายกัมพูชาต้องย้ายที่ตั้งยิงรถถังเพื่อปรับแนวการยิงใหม่ พื้นที่ผามออีแดงและห้วยตามาเรีย ฝ่ายกัมพูชาใช้อากาศยานไร้คนขับ บินตรวจการและใช้โดรนพลีชีพอย่างหนาแน่นโดยเฉพาะในห้วงเวลาเย็นถึงค่ำใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ฐานของทหารฝ่ายเราหลายจุดฝ่ายเราใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ยิงทำลายเป้าหมายตามเหตุการณ์และที่ตั้งยิงปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะ พื้นที่ปราสาทตะควายและบริเวณเนิน 350 ซึ่งหน่วยมีการจัดกำลังเข้ากวาดล้างจำนวน 3 ที่หมายตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2568 เป็นต้นมาผลการปฏิบัติขั้นต้นสามารถควบคุมได้ 2 ที่หมายคือปราสาทตะควายและที่รวมพลของทหารกัมพูชาและในทันทีที่เข้ากวาดล้างที่หมายสุดท้ายคือเนิน 350 ได้ถูกฝ่ายกัมพูชาตอบโต้อย่างรุนแรงจนทำให้จ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนและพลทหารพานุพัฒน์เสาสาซึ่งเป็นกำลังพลจากหน่วยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 เสียชีวิตขณะเข้าปฏิบัติหน้าที่และหลังจากที่หน่วยได้พยายามใช้ปฏิบัติการทางทหารเข้าควบคุมพื้นที่อย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2568 หน่วยจึงสามารถควบคุมพื้นที่เนิน 350 เอาไว้ได้และได้นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองนายออกจากพื้นที่การรบเมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกาของวันนี้ สำหรับในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีกองทหารเกียรติยศส่งร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาณภูมิลำเนาต่อไป
ก็ต้องขอบคุณทหารทุกนายนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามหน้าแนวและผู้บังคับบัญชาก็ต้องบอกว่าเห็นกับตาแล้วนะครับว่าแม่ทัพตึงโหดแค่ไหนท่านผู้ชมครับสำหรับแม่ทัพภาคที่2คนใหม่ที่มารับไม้ต่อแม่ทัพกุ้งเลยครับล่าสุดนี้คุณวัฒนานานุ่วมนะครับได้ออกมาบอกกล่าวว่าแม่ทัพเติงบัญชาการเองตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งนี่นะฮะก็ต้องบอกว่าประชาชนนี่เครื่องแคลงใจนะครับว่าแม่ทัพคนใหม่อย่างแม่ทัพเติงเนี่ยนะครับจะสู้แม่ทัพกุ้งได้หรือเปล่าซึ่งผมเองก็พูดมาตลอดนะครับว่าโอ้โหโหดกว่าเยอะท่านผู้ชมครับซึ่งท่านก็เป็นแม่ทัพลูกอีสานอีกหนึ่งท่านที่เป็นเพื่อนกันกับแม่ทัพกุ้งและก็ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดครั้งนี้เองนะครับพลโทวีรยุทธ์ลักษิณทำงานร่วมกันกับพลตรีสมภพภารเวชนะครับผบ.พลร.6นะฮะท่านผู้ชมเป็นผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีในการปรับแผนก่อนที่จะยึดเนิน350ได้นะครับซึ่งก็ได้เห็นประจักษ์กับตาแล้วนะครับว่ากลยุทธ์ยุทธวิธีนะครับเนี่ยเป็นอย่างไรเครื่องบิน F-16 ทุกลำที่บินขึ้นนะครับได้รับคำสั่งจากแม่ทัพตึงทั้งนั้นนะครับในการเซ็นอนุมัติยุทธวิธีที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เองเนี่ยมาจากการบัญชาการหน้าแนวรบนะครับของแม่ทัพเองพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ท่านผู้ชมครับแม่ทัพภาคที่2เปิดเผยว่าสามารถเข้าควบคุมและสถาปนาเนิน350พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญบริเวณปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ได้เป็นผลสำเร็จหลังจากการปะทะกันอย่างหนักกับกองกำลังกัมพูชาการปฏิบัติการนี้นำเดินไปด้วยความรอบคอบรัดกุมเพราะทหารกัมพูชาลอบวางทุ่นระเบิดไว้ทั่วพื้นที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุดท่านแม่ทัพได้ยกย่องสองทหารกล้านะครับว่าการเสียสละของทหารกล้า นายเป็นแบบอย่างแห่งความกล้าสมกับคำว่าทหารอาชีพที่ยืนหยัดเพื่อแผ่นดินไทยจนลมหายใจสุดท้ายชัยชนะในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการยืนยันถึงความมั่นคงของอธิปไตยของไทยในพื้นที่ชายแดนเท่านั้นหากแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติและศักดิ์ศรีของกองทัพไทยที่ยังคงมีให้ลูกหลานพร้อมยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไทยด้วยชีวิตชื่อของพวกเขาจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนและพลทหารพานุพัฒน์เสาสาจะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของกองทัพไทยและจะอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไปท่านแม่ทัพตึงครับออกมาบอกกล่าวแบบนี้นะครับจากบทสัมภาษณ์ของคุณวาสนานานุ่วมนะครับนักข่าวอาวุโสฝ่ายการทหารท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเฮกันทั้งประเทศจริงๆสำหรับการยึดพื้นที่เนิน350ได้สำเร็จนะครับเคยได้ยินว่าฉลามได้กลิ่นคลาวเลือดไหมฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้กองทัพอากาศครับอย่างดุท่านผู้ชมครับไม่ยอมหยุดถล่มนะครับจนกว่าเขมรเองจะย่อยยับนะครับหรือว่ายอมรับเรานะฮะท่านผู้ชมครับไปฟังบทสัมภาษณ์ของท่านโฆษกกองทัพอากาศกันครับ
เป็นการกดดันครับ แล้วก็ส่งสัญญาณไปยังกลุ่มชนชั้นผู้นำในรัฐบาลกัมพูชาว่ากองทัพไทยจะไม่หยุดครับ เราจะปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่องจนกว่าทางกัมพูชาเองยอมรับเงื่อนไขทั้ง 3 ประการที่ทางรัฐบาลไทยได้เสนอไป เพื่อนำไปสู่การหยุดยิง แล้วก็การเจรจาเพื่อสันติภาพต่อไปในอนาคต คือเป็นการกดดันครับ แล้วก็ส่งสัญญาณไปยังกลุ่มชนชั้นผู้นำในรัฐบาลกัมพูชาว่ากองทัพไทยจะไม่หยุดครับ เราจะปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่องจนกว่าทางกัมพูชาเองยอมรับเงื่อนไขทั้ง 3 ประการที่ทางรัฐบาลไทยได้เสนอไป เพื่อนำไปสู่การหยุดยิง แล้วก็การเจรจาเพื่อสันติภาพต่อไปในอนาคต
ท่านผู้ชมได้ยินชัดนะฮะคงจะเต็มสองหูกองทัพอากาศไทยของเรายังคงดุนะฮะล่าสุดนี้ได้ออกมาเปิดเผยภาพท่านผู้ชมครับในการทำลายสะพานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับกองทัพอากาศนะครับก็ยังคงรายงานผลงานอย่างต่อเนื่องตายแน่เขมรงานนี้ท่านผู้ชมกองทัพอากาศครับเปิดเผยการโจมตีนะครับสะพานโอจิกนะครับที่จังหวัดอุดรมีชัยมีเป้าหมายเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงนะครับไปยังเนิน350ซึ่งผมเคยบอกกล่าวไปแล้วใน EP ก่อนนะครับซึ่งเป็นการโจมตีด้วยอาวุธชั้นสูงเข้าเป้าอย่างแม่นยำมุ่งเน้นไปเฉพาะสะพานเพื่อขัดขวางการขนส่งที่เป็นถนนรถยนต์แล่นเท่านั้นสะพานยังมีเหลือให้ชาวบ้านกัมพูชาเดินเท้าหรือมอเตอร์ไซค์ข้ามได้เพราะกองทัพไทยไม่ต้องการให้มีผลกระทบต่อชาวกัมพูชาถ้าหากทหารกัมพูชายังคงใช้สะพานนี้ในการส่งกำลังบำรุงไปส่วนหน้าต่อไปอีกกองทัพอากาศจะไม่รอดีที่จะโจมตีซ้ำอีกเพราะถือว่าเตือนแล้วดุหรือเปล่าท่านผู้ชมครับอย่างดุเลยฮะสำหรับทางฝั่งของกองทัพอากาศ แล้วก็ได้มีการเผยแพร่คลิปนี้ออกมาท่านผู้ชมครับนี่ฮะโอ้โหอย่างแม่นเลยท่านผู้ชมครับ นะฮะถล่มสะพานโอจิกนะฮะที่อุดรมีชัยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า2จุดนะอีกจุดหนึ่งอยู่ที่เสียมราชด้วยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปถล่มใส่หลุมปืนคอของเขมรทำให้ปลิดชีพทหารเขมรไป18นาย มีหนำซ้ำยังบินไปส่งไข่ใส่คาสิโนเขมรอีกที่ธมอดายับเลยท่านผู้ชมตอนนี้เขมรเละเป็นโจ๊ก ไปดูทางฝั่งของกองทัพเรือกันบ้างท่านผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ยนาวิกโยธินนะครับก็ประสบความสำเร็จในการเข้ายึด